รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สามสิบ นาทีต่อไปนี้กับรายการ Bright Talk และตัวผมครับ วัชระ กรรณิการ์ครับท่านผู้ชมครับ Bright Talk ในวันนี้เป็นไว้ Bright Talk ในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมครับเป็นวันหวยออกเพิ่งจะออกกันไปเสร็จสิ้นน่าจะไม่เกินสักหนึ่งชั่วโมงวันนี้เป็นรายการสดครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของผมในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นนายเป็นอดีตนายทหารคนสำคัญคนหนึ่งของประเทศนี้ต้องบอกว่าคนสำคัญคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับเพราะว่าโปรไฟล์นะฮะท่านผู้ชม อดีตผู้บัญชาการเป็นมาแล้วเป็นมาแล้วแทบทุกอย่าง นะครับที่มนุษย์มาคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดพึงจะเป็น เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นหัวหน้านักการเมืองก็เคยเป็นมาแล้วเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิและตำแหน่งที่สำคัญครับเคยเป็นรัฐาธิปัตย์มาแล้วเช่นกันก็คือเป็นอดีตหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเป็น หัวหน้าคณะคมช.หรือถ้าพูดง่ายๆที่สุดก็คือเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติในเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วท่านผู้ชมครับคนที่ผมพูดถึงแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับท่านพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินวันนี้ท่านจะมาพูดคุยถึงสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็ทางออกในวิธีและก็แนวทางของท่านตอนนี้ท่านพลเอกสนธิหรือบิ๊กบังนั่งอยู่ติดกับผมเลยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณวัชระครับ
ขอบพระคุณท่านมากครับ
ยินดี
ท่านฮะผมอิจฉาท่านเหลือเกินเคยได้ก่อนเข้าสัมภาษณ์นะฮะได้อ่านพยายามอ่านบทความแล้วก็ข่าวคราวที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์มีประโยคหนึ่งที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่ามีสื่อถามด้วยความห่วงใยก็คือบอกว่าวันนี้ ท่านเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆนะฮะก็คือถามในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคมาในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งที่ตกงานไปพร้อมๆกันเนี่ย
ครับ
ท่านตอบเหมือนกับบอกว่า ตอนนี้ ตัวท่านมีความสุขดีมากๆอย่าบอกแล้วจะอิจฉา
ครับ
ท่านยังยืนยันคำพูดนั้นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
วันนี้ท่านยังสามารถที่จะ ยังออกกำลังกายยังยังเล่นเทนนิสหรืออะไรตามถนัดได้ไหมครับ
ก็ยังเล่นอยู่ปกติฮะ
อืม
แข็งแรงกว่าเมื่อสมัยที่เป็นผบ.ทบ.อีกนะ
เดี๋ยวนะครับท่านท่านเป็นผบ.ทบ.มาอย่างน้อยๆเอ
สิบปีแล้วครับ
่อ กี่ปีนะฮะ
สิบปี
สิบปี
เก้าถึงสิบปี
เก้าถึงสิบปี วันวันนี้วันนี้ท่านบิ๊กบังบอกกับผมท่านบอกกับผมบอกว่าแข็งแรงกว่าตอนเป็นผบ.ทบ.ซะอีก
ครับ
คือมีเวลาได้เล่นมากขึ้นใช่ไหมฮะ
มีเวลาได้เล่นมากขึ้นน้ำหนักลดน้ำหนักร่างกายเราลดลดลงไปตั้ง
อ่า
เจ็ดแปด โล
ครับ
มันทำให้เราตัวเราเบาลง
ครับ
เราออกกำลังกายก็จะมีความสดชื่นมีกำลังมากขึ้น
ครับ
อย่างเล่นเทนนิสได้เล่นกอล์ฟได้ยังบางทียังไปแอบเตะบอลกับเขาได้อยู่
ยังสามารถเล่นฟุตบอลได้งั้นท่านแข็งแรงกว่าผมอีกนะเทนนิสนี่เล่นหมายหมายถึงว่าเล่นจบกันเป็นเซตเป็นหลายๆเกมเลยไหม
ยังไงได้อยู่ เราเรากำหนดกันว่าชีวิตเราณวันนี้
ครับ
นะวันละสามเซตเล่นคู่นะไม่ใช่เดียวนะ
ฮะฮะใช่ประเภท
ต้องให้ได้สามเซต
สามเซตนี่ถือถือว่าเยอะนะฮะสัปดาห์หนึ่ง
สามเซต ฮะแล้วก็ เออสัปดาห์ละสี่วัน
โหนี่ก็เกินเกินครึ่งหนึ่งของสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเรามีเจ็ด
เกินครึ่งสัปดาห์ ครับ
ท่านเล่นได้ สัปดาห์ละสี่วัน
สี่วัน
วันละสามเซตชายประเภทชายคู่ประเภทเล่นคู่
สามเซต ครับ
ก็ต้องถือว่าแข็งแรง แสดงแสดงว่าระบบหัวใจระบบความดงความดันขออภัยนะครับ
โอเคปกติ
โอเค
ครับ
ท่านฮะขออนุญาตอีกนิดนึงผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าท่านเป็นคนปทุมธาปทุมธานีเหมือนผม
ครับ
เป็นแฟนแมนยูเหมือนกันด้วย
ครับ
ได้ได้ได้ตามได้ตามข่าวแมนยูแมนยูช่วงนี้บ้างไหมครับท่านครับ
ก็ตามอยู่ฮะเปิดเปิดดูจากในเว็บไซต์ดูตลอด
ดีอกดีใจดีใจเหมือนผมไหมฮะที่แมนยูมีซื้อมาตัวน่าจะดูดีขึ้น
จริงๆแล้วเรารักไอ้คนเก่าๆอยู่หลายคนนะไม่อยากให้เขาไป
ฮะ
<laughs> มันเป็นเรื่องธุรกิจก็ต้อง
ก็ต้องเข้าใจ
ก็ต้องยอมเสียได้
เอาละท่านฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งตอนนี้ หลานน้องโปรดใช่ไหมครับ
ครับครับ
ดังมากเหลือเกิน
นะฮะ
นะฮะ ภรรยาผมก็เป็นเอ่อแล้วก็หลายๆคนก็เป็นเป็นแฟนอยู่เป็นแฟนตามใน
นะครับ
ไอ จี เอาละฮะท่านฮะผมที่ถามนอกเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะรับลวงพลางกับท่านนะฮะเพราะต่อไปนี้จะเอาเรื่องหนักๆแล้วนะฮะท่านฮะ สถานการณ์ของประเทศตอนนี้เป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับตอนสมัยที่ท่านปฏิวัติเอาง่ายๆเลย
เออจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อ ความที่มันมีคลื่นใต้น้ำเนี่ยมีมานานแล้ว
ครับ
แต่ในช่วงปีสี่เก้ามันยังไม่ค่อยมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ครับ
การก่อตัวของคลื่นใต้น้ำยังไม่ค่อยรุนแรงเหมือนปัจจุบันนี้
อืม ครับ
วันนี้เนี่ยมันผมว่ามันแรงกว่าเมื่อสมัยนั้น
อืม
นะ
ถ้าถ้าเทียบสึนามินี่มันเหมือนใกล้ฝั่งใช่ไหมฮะมันก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
เมื่อสมัยนั้น มันมันมันฮะมันใช่ ผมว่าน่าจะแรงกว่าเก่ากว่ากว่าปีสี่เก้า
แรงนี้ยังเป็นปัญหาเดิมๆไหม
ปัญหาเดิมเป็นปัญหาเดิมที่ต่อเนื่องกันมา
หรือเป็นปัญหาใหม่ อืม
ปัญหาเดิม
แสดงว่าตัวละครที่เล่นหรือตัวละครที่มีบทบาท ก็เป็นตัวละคร
เดิมเดิม
โอ้
เดิมเดิมเดิม
ท่านมองสองปีในฐานะรุ่นพี่นะฮะ
ครับ
ท่านท่านพลเอกสนธิครับในฐานะทั้งเป็นท่านเป็นรุ่นพี่สถาบัน
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นพี่หัวหน้าคณะปฏิวัติ นะฮะผมขออนุญาตกราบขอประทานโทษจริงๆนะฮะใช้คำง่ายๆนะครับที่
ครับ
ท่านมองว่าสองปีที่ผ่านมาน้องๆเป็นอย่างไรบ้าง
เออผมว่าเขาพยายามนะครับมีจิตใต้สำนึกว่าพยายามที่จะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
ครับ อืม
อันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นผมอยากเพิ่งบอกว่ามันรุนแรงมากณวันนี้นั่นวิธีการแก้เนี่ยมันก็ต้องแก้แบบ
ครับ
เอ่อค่อยเป็นค่อยไปแต่ต้องเข้าใจว่าเอ่อมันมีปัญหาตรงไหนแล้วจะแก้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่ทาง ทางคสช.จะต้องมาคิดตรงนี้ให้มากกว่า
อืม
นะมันมันต่างกับตอนปีสี่เก้า สี่เก้ามันไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรมากมายแต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับหลังจากเวลามันผ่านไปเนี่ยไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้น
ครับ
ความรู้สึกของคนเนี่ยคือความรุนแรงที่มีความคิดต่างเป็นความรุนแรง
อืม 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 คือตอนนี้มันมัน มันแบ่งกันชัดมากขึ้นใช่ไหมท่าน
ผมว่าอย่างนั้นนะผมว่าอย่างนั้น
อืม ไม่ไม่ใช่แค่ระดับแกนนำใช่ไหมฮะหมายถึงว่ากำลังเรากำลังหมายถึงในระดับประชาชนด้วยไหม
คือวันนี้มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ผมนึกเคยพูดว่า
ครับ
เวลามีประชามติเนี่ยต้องระวังให้ดีนะ
ครับ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยมันอ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มากนักแต่ว่าคนชี้นำเนี่ยมันเยอะ
อืม
ดังนั้นถ้าเผื่อคนชี้นำเยอะแล้วเนี่ยมันจะกลายไปเป็น ถ้าเผื่อว่าประชาชนไม่ได้อ่านแล้วก็ตัดสินใจฟังจากคนชี้นำเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการแบ่งฝ่ายมากขึ้นง่ายขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีปัญหาน่าสำคัญน่าเป็นห่วง
ครับ ท่านพูดเอาไว้ น่าสนใจคือเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องประชามติจริงๆผมเตรียมไว้คุยกับท่านในเบรกเบรกเบรกหลังแต่ในเมื่อท่านพูดขึ้นมาแล้วเป็นมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาผมขออนุญาตที่จะถามต่อแล้วกัน
ครับ ครับ
ท่านได้พูดผ่านสื่อไว้ว่าตัวท่านเนี่ย ได้อ่านรัฐธรรมนูญตัวร่างเนี่ย
ครับ
ครบทุกมาตราแล้ว
ครับ
แต่ท่านแสดงความเป็นห่วงและก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า คนไทยเนี่ยเราเราหลาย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 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
ครับ
นะมันมีข้อมูลที่น่าตกใจแล้วก็ไม่น่าภาคภูมิใจว่าคนไทยเป็นชาติที่อ่านหนังสือน้อยมากๆไม่ไม่ต้องเทียบกับไกลอื่นไกลเทียบกับประเทศในอาเซียนเราอ่านไม่กี่บรรทัด
ครับ ครับ
ไม่กี่หน้า
ครับ
แล้วกับกับเรื่องที่มันเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องยากๆเนี่ย
เราเยอะด้วย
อ่า
นะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าคนจะอ่านน้อยมาก ผมไปเสวนาที่มหาวิทยาลัยจุฬานะครับที่ทาง
ครับ
วันนั้นอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์ท่านก็มาร่วมเสวนาด้วย
ครับ จากนี้ได้ครับ
ฮะท่านก็บอกว่ามีคนอ่านไม่กี่เปอร์เซ็นต์ อ่านหนังสืออ่านนี่จะกี่เปอร์เซ็นต์
ขนาดคือเทียบตรรกะง่ายๆว่า ขนาดอ่านหนังสืออย่างน้อย
ยังน้อยครับ
นี่อ่านรัฐธรรมนูญนะนี่คือข้อนี่คือข้อกฎหมายนะนี่มาตรากฎหมายนะ
ครับ มันไปยิ่งน้อยไปกว่านั้นหรือ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คืออย่างที่ท่านบอกแหละก็คือพอคนไม่อ่าน
นี่แหละครับก็คือ
ตัวชี้ตัวถ้าผมพูดผิดท่านประธานช่วยกรุณาแก้นะฮะผมเรียกประธานนี่คือประธานรุ่นของผมนะฮะรุ่นการศึกษานะฮะไม่ใช่ประธานนั่น
ครับ
ท่านบิ๊กบังกรุณาแก้นิดหนึ่งคือที่ท่านบอกว่าพอประชาชนไม่อ่านเนี่ยมันก็เปิดช่องให้คนที่เป็นชนชั้นนำชนชั้นนำเราไม่ได้หมายถึงรัฐบาลหรืออะไรแต่เพียงอย่างเดียวนะก็แต่ตั้งแต่ชั้นนำระดับหมู่บ้าน
คน ครับ ครับ ทั้งหมดฮะทั้งหมดครับ
ทั้งหมด เป็นคนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยรัฐธรรมนูญนี้ดีดีไม่ดีก็ว่ากันเลยอย่างนั้นใช่หรือไม่
ครับมันมันจะเป็นอย่างนั้น น่ากลัวคือความเป็นน่ากลัวคือน่ากลัวตรงนี้
วันนี้สิบหกกรกฎาคม
ครับ
อีกไม่ถึงเดือน
อีกไม่ถึงเดือน
ท่านมีคำแนะนำไหมครับสำหรับกกต.โดยตรงอ่ะเพราะว่ากกต.หรือว่าหน่วยงานที่ช่วยกันณขณะนี้เนี่ย
ครับ
จะจะรณรงค์ยังไงครับที่จะทำให้ ในเมื่อวันนี้เราเราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องมีการลงประชามติแต่ทำยังไงที่จะให้คนเข้าใจหรือว่า รู้รัฐธรรมนูญได้มากกว่านี้
ทางกกตเองผมผมไปบรรยายที่กกตเมื่อเมื่อสองสามวันมานี้นะ
ครับ ครับ
หลักสูตรรุ่นรุ่นที่เจ็ดที่เขากำลังเปิดสอนอยู่เนี่ย
ครับ
ผมก็บอกว่าเรื่องของการทำความเข้าใจกับประชาชนนะกกตเองมีกกต จังหวัด
ครับ
แล้วกกตจังหวัดก็จะมีเครือข่ายอยู่เยอะมาก
ครับ
อันนี้ก็ต้องเข้าไปไปไปทำให้ประชาชนมีความเข้าใจแต่ที่สำคัญนี่ผมผมพูดไว้ก็คือว่า นักการเมืองทั้งท้องถิ่นนะครับนักการเมืองระดับท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติเนี่ยเขาก็ต้องมีความเข้าใจอันนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็จะจะแผ่กระจายไอ้ข้อมูลตรงนี้เข้าไปสู่ประชาชน ตอนนี้ปัญหามันก็คือว่า ทำอย่างไรให้ให้ทางฝ่ายการเมืองนี้เข้ามารับรู้ในแนวคิดของของฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลว่าเจตนาต้องการอะไรยังไงให้เข้าใจและจะได้ออกไปในทิศทางเดียวกันเพื่อความเข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่าทางฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย
อืม
มันจะชี้ไปอีกทางหนึ่ง
อืม
อันนี้นี่เป็นจุดสำคัญที่ผมเป็นห่วงว่าว่าการการลงประชามติเนี่ย มันจะออกไปไปทางพวกมากไปทางไหนใครชี้นำอะไรก็จะไปทางนั้นมากกว่า
อืม ซึ่งมันก็อาจจะ นำไปสู่ปัญหาที่หลายคนกลัวหรือคาดการณ์ว่ามันอาจจะไม่สะท้อนความเป็นจริงมากนัก
ถูกต้องถูกต้องเลยมันจะเป็นอย่างนั้นเลย
แต่ณวันนี้เราเราคงเลี่ยงไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะที่ต้องเดินหน้าไปถึงไปถึงตรงนั้น
มัน มันมันก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องหาหนทางในการที่ทำให้ประชาชนเข้าใจ เรื่องของรัฐธรรมนูญอันนี้ให้มากที่สุดที่จะทำได้ในเวลาอันจำกัดที่เหลืออยู่
ครับ จำกัดเท่านี้นะ
ครับ
นะฮะเวลาเราก็จำกัดนะฮะผมขออนุญาตพักเบรกตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะจริงๆถ้าคุยเรื่องประชามติก็คุยได้จนจบนะฮะแต่ผมมีอีกหลายเรื่องที่คงจะต้องกราบเรียนถามท่านท่านผู้ชมฮะพักกันสักครู่ครับ
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน โชคทวีทัวร์ จองทัวร์ทั่วโลกวันนี้ที่ ศูนย์สอง แปดเจ็ดเก้า หนึ่งหกสองแปด มาตรฐานทัวร์ดีต้องโชคทวีทัวร์
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Bright Talk กับผมวัชระ กรรณิการ์และแขกรับเชิญครับท่านพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินครับ บิ๊กบังครับท่านฮะเวลาเรามีประมาณสิบสองผมเตรียมไว้แปดหน้า ไม่ได้พูดเล่นนะฮะจริงๆฉะนั้นก็ต้องตัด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 ท่านฮะ วันนี้ เหตุผลในการรัฐประหารครั้งที่แล้วนะฮะ
ครับ
ถือกับครั้งนี้เนี่ยคนทั่วไปเวลามองเนี่ยมองเหมือนกัน
ครับ
มองคล้ายๆกันก็คือเรื่องของคอร์รัปชันเรื่อง
ครับ
ของความ
แต่แก้
แตกแยก
ครับ
วันนี้ ท่านมองเรื่องความแตกแยกอย่างไรแล้วก็ มีมีข้อเสนออย่างไร ว่าทำไงจะปรองดอง
ปัญหาความแตกแยกนี้เป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้นณวันนี้
ครับ
และไม่ใช่เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้ว
ครับ
นะมันเหมือนกับเป็นไอ้ไอ้เขาเรียก เหมือนกับเป็นสนิมขุมที่มันมันสามารถจะแก้ยากมาก
ครับ
วันนี้เนี่ยใครเป็นผู้ปกครองประเทศจะต้องหันกลับมาแก้เรื่องการเรื่องของความขัดแย้ง ในจุดสำคัญ
อืม ครับ
ดังนั้นถามว่าจะแก้อย่างไร
อืม
นะครับผมใช้ในทางทฤษฎีอะไรผมมองดูจากทางท่านประธานาธิบดีเมนสัน
แมนเดลา
แมนเดลา
ครับ
ท่านอภัยทุกอย่างท่านลืมทุกอย่างท่านติดคุกมายี่สิบเจ็ดปีเนี่ยท่านลืมหมดแล้วท่านกลับมาเอาคนที่มีความขัดแย้งมาคุยกัน
อ่า ครับ
แล้วก็คนขัดแย้งเขาก็มีคนที่สนับสนุนอยู่และหันกลับมาคุยกัน
อืม
มันเป็นทางเดียว ที่ต้องต้องต้องลืมอดีตคิดปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตชาติบ้านเมือง
มัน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 ใกล้กับที่หลายคนเขาพูดไหมไอ้ set zero เนี่ยในประเทศไทยอันเดียวกันไหมฮะท่านท่าน
เรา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 ไม่เราไม่ถึงเราไม่ถึงขนาดนั้นคำว่า set zero บางอย่างเนี่ยบางคนก็ตีความว่าทำผิดแล้วไม่ผิด
อ่า อ่า
บางอย่างผิดต้องผิด
ครับ
บางอย่างให้อภัยได้ต้องให้อภัย
ครับ
อภัยในเรื่องของความคิดต่างทางการเมืองนี่เขายอมให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นสากล
อืม ครับ
ความคิดต่างทางการเมืองนี่ถือว่าต้องยอมรับกันทั้งโลกว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดต่าง
มันคงไม่ไม่สามารถเหมือนกันได้บ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกันพี่น้องกันก็ยังคิดคนละเรื่อง
เหมือนกันได้ ยังไม่เหมือนกัน ใช่ใช่
นิยมคนละสีกัน
ใช่ใช่
ฉะนั้นฉะนั้น สิ่งที่ ท่านพลเอกสนธิเสนอก็ก็คือ ถ้าโดยโยงกับท่านประธานาธิบดีอดีตอดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้คืออภัยใช่ไหมฮะ
อภัย
แต่ก็ยังมีของท่านนี้ก็คือยังมีบอกว่าอภัยในบางเรื่องบางเรื่องมันก็ต้องมัน
ก็ต้องว่าตามกฎหมาย
อืม
ต้องว่าตามกฎหมาย
แล้วตอนนี้ของเราเป็นแบบนั้นไหมหรือว่าไม่ไม่อภัยสักเรื่อง
คือคือปัญหามันอยู่
ขออภัยนะผมผมขออนุญาตเรียนถามเอาความรู้
มันมันอยู่ที่มันอยู่ที่จิตใจของแต่ละฝ่าย
อ่า
นะครับจิตใจแต่ละฝ่ายว่าเราจะ เห็นบ้านเมืองเป็นสำคัญหรือว่าความรู้สึกเราเป็นสำคัญ ถ้าเราเห็นบ้านเมืองสำคัญเราต้องทำให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อย
ครับ
บ้านไหนไม่มีชาติไม่มีประเทศชาติไหนๆที่มีความแตกแยกของสังคมขนาดนี้แล้วมันไปไม่ได้
แล้วมันเจริญนะ เออ
นั้นวันนี้ถ้าเกิดเราอยากเห็นประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสง่างามเป็นมีความยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต
ครับ
เราต้องต้องทำอย่างนั้น
นี่ในสิบประเทศเนี่ยในอาเซียนเนี่ยดูดูผมคิดเอาเองนะครับ
ครับ
ว่าของเราเนี่ยแตกแยกที่สุดแล้วมั้งณยุคปัจจุบันนี้
นี่คือคือลักษณะนิสัยคนไทยไง
อืม ท่านช่วยขยายความสิครับ
ทุกทุกรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยทำอยู่สองเรื่อง
ครับ
หนึ่งเรื่องการเมืองการปกครอง
ครับ
สองเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า
ไม่ค่อยได้ขยับเข้าไปดูในเรื่องของสังคม
ครับ
ฉะนั้นเราปัญหาของคนไทยเราขณะนี้เรื่องสังคมเนี่ยเดินไปข้างหน้ามันช้า
อืม
ความรักความสามัคคีอุดมการณ์การศึกษาต่างๆเหล่านี้คืออยู่ในเรื่องของสังคมเกือบทั้งนั้นแต่เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันช้าโดยเพราะ
ครับ
ลักษณะนิสัยคนไทยเอง
ครับ
กับการจัดระเบียบสังคมซึ่งต้องมาแก้กัน
เดี๋ยวนะฮะท่านบอกว่าทุกรัฐบาลเนี่ยที่ทำมาผมผมฟังผมผมเห็นด้วยเลยนะฮะคือเน้นเรื่องเราเราเวลาเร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 าจะทำงานเราจะสร้างผลงานประชาชนฟังเนี่ยมันก็มีแค่สองเรื่องก็เน้นเรื่องการการปกครอง
กับเศรษฐกิจ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ในขณะที่ท่านบอกว่าปัญหาสังคมเนี่ยมันค่อยๆขยับขยับเมื่อกี้ตอนที่ท่านพูดเนี่ยผมเกือบจะถามว่าเหมือนกันแล้วแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับการ ไม่ปรองดองหรือการแปลกแยกโอ้เมื่อพอท่านพูดแล้วผมเข้าใจละมันมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆเป็นสนิมอย่างที่ท่านพูดใช่หรือไม่
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วถ้าตอนนี้ ถ้าเราเราเราคิดตามตามกรอบที่ทาง รัฐบาลให้ไว้นะครับว่าปลายหกสิบจะมีเลือกตั้ง
ครับ ครับ
หมายความว่ารัฐบาลจะมีมีเวลาในการบริหารราชการแผ่นดินถ้าไม่ต่อท่อนะฮะ ประมาณปีกว่าๆปีประมาณปีครึ่งเป็นอย่างน้อย
ครับ ครับ
จะแก้ยังไง จะวางรากฐานหรือจะแก้ยังไง
งานที่ทางคสช.ได้พูดไว้แต่ต้น
ครับ
มันมีอยู่สองเรื่อง
ครับ
ที่เป็นมูลเหตุของการรัฐประหาร
อืม
ก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันกับเรื่องของความแตกแยกในสังคมมีสองประเด็น
ครับ
ที่เกิดขึ้น
ทำอะไรก่อนดีหรือว่าทำพร้อมกัน
ทั้งสองอย่างนี้ต้องไปพร้อมกันไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ที่ที่จะมาก่อนมาหลังนะครับเพราะว่ามันสามารถแยกทำกันได้
อ่า ครับ ครับ
เรื่องของของการคอร์รัปชันรัฐธรรมนูญต้องเขียนให้ดี
ตอนนี้เหมือนจะมีสารคอร์รัปชันแล้วจะโอไหม
อ่าเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องที่สามงั้นผมพูดเรื่องเมื่อกี้ผมพูดเมื่อกี้พูดเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องของการคอร์รัปชัน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ผมพูดเรื่องสังคมเรื่องของความแตกแยกว่าไปที่สองแต่เรื่องที่สามที่ที่อยากจะมาพอดีคุณวัชระพูดเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของของ
ครับ
ของศาล
ครับ
เอ่อความยุติธรรม เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในความรู้สึกของคนอีกซีกหนึ่ง
นี่ ท่านกำลังโยงไปถึงสิ่งที่หลายคนเขา ตั้งข้อสังเกตหรือคำว่าสองมาตรฐาน
อ่ามันจะออกมาในลักษณะอย่างนั้น
ครับ
ฉะนั้นนั้นเมื่อรัฐบาลจะต้องทำก็ต้องทำหนึ่งเรื่องการคอร์รัปชัน
ครับ
เรื่องความแตกแยก
อืม
นะครับอันที่สามเรื่อง
รักษาความยุติธรรม
เรื่องของความยุติธรรม ต้องเร่งทำด้วย
จะไหวไหมฮะขออภัยมันถึงถึงคือคือท่านถามท่านในฐานะ
มันมันไหวไม่ไหวต้องทำอ่ะต้องทำให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุด และคิดว่าทำแล้วเนี่ยรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาปกครองหรือบริหารประเทศ สามอย่างนี้ต้องต้อง เรียบร้อย
คือถ้าสามอย่างนี้เป็นฐานมันมั่นคงแล้วผมว่าอย่างอื่นก็ไปได้นะ
ไปได้หมด
อ่ะท่านครับเอาเฉพาะเรื่อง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 ที่ที่ที่อาจจะมีคนเกี่ยวข้องเยอะหน่อยคือเรื่องปรองดอง
ครับ ครับ
เมื่อไม่กี่วันนี้เหมือนกับว่า ท่านแสดงความเห็น ในลักษณะเชิงสนับสนุนคุณหญิงสุดารัตน์
ครับ
เกยุราพันธ์คุณหญิงหน่อย
ครับ
นะฮะเรื่องเรื่องของการที่จะให้นักการเมืองมาพูดมาคุย
ครับ
เรามีเวลาสี่นาทีแต่มีแต่แต่อาจจะสักนาทีอาจจะสักนาทีครึ่งของเรื่อง
ครับ
การการ หันหน้ามาคุยกันท่านท่านเห็นยังไงฮะแล้วก็บทบาทของรัฐบาลต้องต้องยังไงเพราะเห็นท่านเคยบอกว่าต้องเป็นกลาง
คือคือ เราต้องยอมรับอันหนึ่งว่าขณะนี้ ประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายการเมืองอยู่นะ นักการเมืองเนี่ยเขาเขาเตรียมคนของเขาไว้เพื่อเตรียมการเลือกตั้งนะ
ถูกครับ
ดังนั้นคนที่อยู่ในมือเขาวันนี้เนี่ยคือคนที่ต้องมาลงประชามติ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเผื่อเราต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องการลงประชามติเรื่องปัญหาเรื่องของความแตกแยกต้องใช้ฝ่ายการเมือง เข้ามามีส่วนช่วย ถึงจะถึงจะประสบผลสำเร็จ
คือท่านเห็นด้วยว่าต้องเอาอยู่ยังไงก็หนีความจริงข้อนี้ไม่พ้นใช่ไหม
หนีไม่พ้นนี่ไม่พ้นเพราะว่าประชาธิปไตยมัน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 เกิดเป็นประชาธิปไตยที่มีตัวแทนดังนั้นนักการเมืองเขาต้องไปหาประชาชนเพื่อประชาชนจะได้เลือกเขาเป็นตัวแทน
งั้นผมขอสั้นๆนะฮะเสียดายเวลาผมยังมีสักชั่วโมง ทหารที่มาเป็น
ครับ
รัฐมนตรี มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีนับเป็นนักการเมืองไหมในมิติของท่าน
ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ประกาศเป็นคสช.
เออ
เขาเป็นนักการเมืองทันที
เออ อย่างนั้น
ตอนนี้ตอนนี้เป็นนักการเมืองหมดแล้ว
ในมุมของท่าน
ทุกคน ไม่ได้ตามตามหลักการเลยครับทุกคนเป็นนักการเมืองหมดแล้ว
เป็นข้าราชการการเมืองไปเรียบร้อยแล้วถูกไหม
ไปเป็นไปเป็นนักการเมืองไปแล้วด้วยซ้ำนักการเมืองแล้วเป็นเรียบร้อยด้วย
นักการเมืองแล้วเรียบร้อยแล้ว งั้นผมถามต่อ ในฐานะที่ท่านเป็นมาทุกอย่างแล้วนะฮะรัฐาธิปัตย์ก็เป็นมาแล้วผู้มีอำนาจสูงสุด ทหารเหมาะจะเป็นการทหารจะเหมาะกับเป็นนักการเมืองหรือไม่ เสียดายเวลาผมเหลือน้อยจริงๆ
ไม่มีใครเก่งในทุกเรื่อง
อืม
ดังนั้นใครทำอะไรกันแล้วแต่ต้องหาคนเก่งมาช่วย
อืม
ทำได้หมด
ผมจะไม่ลุกเล้าท่านนะฮะก็จะถามให้ท่านท่านคำตอบท่านก็ให้ ท่านผู้ชมตีความต่อไปเองนะ
ครับ
ถ้าฮะ ท่านเห็นด้วยใช่ไหมฮะคสช.ที่จะไม่ต่อท่ออำนาจ
ถามว่าเห็นด้วยไหมผมตอบแทนแต่เขาไม่ได้นะฮะแต่เห็นว่าถ้าเกิดทำแล้ว มันดีมีประโยชน์
ครับ ครับ
ผมก็คงไม่ผมสนับสนุนแต่ถ้าคิดว่าทำแล้วจะเกิดปัญหาต่อไปในอนาคตก็ลองตัดสินใจใหม่ถ้าเกิดคิดจะจะต่อท่อก็ต้องวางแผนให้ดี
<laughs> ผมยังมีมีเวลาเยอะๆฮะจะได้ถามต่อว่าตอนนี้เลิกถือว่าเป็นการวางแผนหรือยังก็แต่คำตอบของท่านก็คือ ไม่ลงก็ได้แต่ก็ต้องวางแผนให้ดี
ต้องวางแผนให้ดี
เออ ท่านครับ อพอมันเร่งๆเนี่ยแหมผมละ ไม่รู้จะถามอะไรเลยนะฮะท่านเหลือเวลากี่นาทีครับ อีกสามนาทีอ้าวยังพอมีได้ลุ้นนะฮะบรรยากาศการเมืองจะเป็นอย่างไรหลังประชามติเจ็ดสิงหา ท่านช่วยวิเคราะห์สิฮะทำนายสิ
ตอนปีสี่เก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเคยลงประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
ความแตกต่างระหว่าง สองซีกเนี่ยต่างกันนิดเดียว
ครับ
มาวันนี้เนี่ย
ความแตกต่างนี้หมายถึงคะแนนนะ
คะแนนนะคะแนนเนี่ยแตกต่างกันนิดเดียว
อ่าคะแนนโหวต ครับ
มาวันนี้เนี่ยมีการรณรงค์ ทั้งต้องการให้การสนับสนุนและมีบางส่วนต้องการ ไม่ให้การสนับสนุน
ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่มาก
อืม
นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดยังไงแต่ที่สำคัญเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า
ออกแบบไหน
มันจะทำให้ปัญหาความรู้สึกของคนเนี่ยของประเทศมันเกิดความแตกแยกกันมากหรือไม่อย่างไรผมไม่รู้นะแต่ผมวิเคราะห์ว่าอันนี้น่าเป็นห่วง
ครับ ครับ ฉะนั้น ดูว่ามันน่าจะเข้มข้นหรือดูเดือดขึ้นดูเดือดขึ้นแน่ๆแต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะหน้าไหนไม่ว่าจะไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนก็แล้วแต่
ผมผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้น อ่าไม่รู้จะออก ครับใช่ใช่เพราะยังไงก็ตามผมว่าคนมันมีความรู้สึกชนะกับแพ้ไง
อ่า
ชนะกับแพ้มันไม่ใช่มันไม่ใช่การแข่งขันธรรมดามันเป็นการแข่งขันมันคล้ายๆ ตามลักษณะในสังคมไทยคือคือต้องการเอาชนะกันซึ่งกันและกันอันนี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากๆและน่ากลัวมากๆด้วย
ฉะนั้นมันก็มีเครื่องหมายคำถามไว้ทิ้งไว้เหมือนกันนะครับว่าไม่ท่านไม่ต้องตอบก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วประชามติครั้งนี้มันมันมันควรจะมีหรือไม่ไม่มี
ก็มันมาถึงป่านนี้แล้วนะมัน
มันมันเลยคำถามไปแล้ว
มันเลยคำถามไปแล้วเลยคำถาม
ท่านบอกว่านักการเมืองจะเป็นหน้าเก่าๆสมมตินี่เรามองต่อไปเลย
ครับ
ว่าถึงการเลือกตั้ง
ครับ
ในปีหกสิบนักการเมืองก็จะเป็นหน้าเก่าๆอีกแหละประชาธิปัตย์เพื่อไทยสมมุติว่าไม่มีการยุบพรรคนะฮะเพื่อไทยชาติไทยภูมิใจไทย
ครับ มีแต่พรรคใหญ่ๆแล้วตอนนี้พรรคเล็กจะหมดแล้ว
มาตุภูมิของท่าน
คงจะไม่มีแล้วล่ะฮะมันมันมันตอนนี้คนมันเลือกข้างแล้ว นั้นพรรคเล็กเนี่ยนะผมว่าจะเหลือไม่กี่พรรคอยู่ยาก
อยู่ยากใช่ไหมฮะ แล้วพรรคใหม่ๆอ่ะสมมติเขาลือพรรคทางเลือกที่สาม
ไม่ไม่ไม่มีโอกาสผมไม่เชื่อว่าจะมีโอกาสง่าย
อืม
ไม่มีโอกาส
บ้านเมืองจะจะไปได้ดีไหมใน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 อนาคตในสายในสายตาของท่าน
ปัญหามันถ้าคนยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ใครบริหารประเทศก็ลำบาก
อืม ผมเข้าใจว่าเหลือเวลาน้อยมากนะฮะ ท่านฮะงั้นคงขอขอสองคำถามสุดท้ายครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีสี่เก้า สิบเก้ากันยาใช่ไหมครับ
ครับ
วันที่เกิดคมช.ขึ้น วันที่ท่านเป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ
มีคนเขาพูดกันเยอะเรื่องเสียของ
ครับ
เสียของคือท่านไม่เป็นนายกเองแล้วก็ทำให้ไม่มีอำนาจในการบริหารบังคับ บริหารหรือดูแลประเทศนี้
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปได้ขออภัยนะฮะ
ครับ
ท่านยังตัดสินใจเหมือนเดิมไหมที่จะไม่เป็นนายกรัฐมนตรี
ปัญหาบ้านเราเนี่ยนะครับ ผู้นำประเทศเนี่ย
อืม
ต้องต้องยอมรับว่าผู้นำประเทศเนี่ยยังมีคุณลักษณะของความเป็นผู้นำเนี่ยน้อย
ครับ
ฉะนั้นใครจะขึ้นมาบริหารประเทศถ้ายังไม่ไปไปศึกษาว่าผู้นำควรจะเป็นอย่างไร
อืม
อันนี้ยังไงก็บริหารประเทศไม่ได้ มีความรู้ไหม
ครับ
มีความกล้าหาญไหม มีคุณธรรมไหม
ครับ
สิ่งต่างๆเรื่องเป็นองค์ประกอบของการเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้ปกครองที่ดีมีครบถ้วนหรือยัง
อืม ครับ
ที่ผ่านมานักการเมืองเราหลายๆคนเนี่ยผมว่ายังขาดคุณลักษณะผู้นำอยู่
แต่ท่านยังไม่ตอบผมว่าท่านจะไปเป็นนายกไหมถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปได้
ผมผมผมขออนุญาตไม่ตอบไงฮะผมถึงผมถึงออกไปออกไปว่าคุณลักษณะผู้นำเนี่ย
ครับท่านก็เป็นด็อกเตอร์นะฮะท่านท่านจบ
มันมันมัน
<laughs> ด็อกเตอร์ของรามรุ่นที่หนึ่งเลยนะ
ครับ
เป็นเป็นแล้วก็ด็อกเตอร์ที่อายุมากที่สุดของรามด้วยใช่ไหมฮะ
ช่วงนั้นรุ่นนั้นรุ่นอย่างนี้
คำถามสุดท้ายครับท่านฮะ ทำนายให้ผมหน่อยสิครับ ว่าการปฏิวัติในประเทศไทยจะยังสั้นที่สุดเลยนะครับเพราะน้องเขาหมุนมือแล้วฮะ
ครับ ครับ
จะยังคงเกิดขึ้นหรือไม่
ถ้าการถ้าการปกครองของฝ่ายปกครองของผู้บริหารหรือของนักการเมืองใครเป็นนักการเมืองก็แล้วแต่ถ้ายัง หนึ่งคอร์รัปชันไม่เลิก
ครับ
สังคมยังแตกแยกอยู่ความเป็นธรรมไม่มี หนีไม่พ้นแต่การปฏิวัติคราวหน้า ระวังประชาชนจะออกมาเอง
จะยากขึ้นใช่ไหมฮะ
จะยากขึ้น
วันนี้ขอบพระคุณนะฮะเวลาเวลาแบบนี้ผมไม่มีความสุขเลยฮะกับเวลาน้อยๆที่คุยอะไรที่ที่ถามท่านก็ไม่ได้เยอะท่านก็ตอบไม่ได้เยอะแต่ก็ทั้งหมดทั้งปวงนะฮะก็ขอให้ท่านมีความสุขกับทีมแมนยูไนเต็ดมีความสุขกับการเล่นเทนนิสมีความสุขกับทุกอย่างที่ท่านทำ
ครับ
นะฮะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมฮะลาไปก่อนครับพรุ่งนี้เจอกับอลงกรณ์พลบุตรครับรองประธานสวทคนที่หนึ่งแต่ไม่ใช่สดนะฮะเป็นเทปสัมภาษณ์เอาไว้แล้วลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาครับสวัสดีครับ